ได้มาพบคนงามชื่อสาวแลอู่สาวแลบ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปลานีและเห็นใจ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การเดินทางบึงกาฬหนองคายระยองโครงการเกษียณสุขใจของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัดด้วยความยินดียิ่งในการเดินทางก่อนเกษียณอายุราชการวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เจ้าลืมเรื่องบ้านเรื่องงานไว้จักวาง ให้เจ้าจดจำไว้บอกกี่มือให้ปล่อยวางในการมาเทื่อนี้อยากให้มวลอย่าวิ่งวอนประธานหนอนสมพรเจือจันทึกผู้ก่อตั้งฝากรถบัสขั้นที่หนึ่งนั้นอาจารย์ท้องเลือนให้จอบสอง ถึงบังอ่อนนางเคียงข้างยาสิแม่นดอกเหลือบมองเด้ออาจารย์เด้อ ให้เจ้าภาพี่น้องได้มวลซืนสมใจ ฝากอาจารย์ชาญชัยชัยสว่างอีกพร้อม ให้เจ้าผ้ากันลองหมอลำหรือสติ่งไง แต่อย่าไล่ลืมลางดอมสมหรือเสือแดงเด้อ <laughs> ส่วนบัตรขั้นที่สองนั้นอาจารย์สมชัยคำหงสา เพิ่นสีผ้ามวลหลายให้ทุกคนมวลพร้อม ไผนอนหลับกะสิฮู้พี่หมูสุนทรมาลสีสิปลุกตื่น คนใดสิบ่ซืนคนใดบ่ราบรื่นให้ข้างบำตลอดไปแน่แหม ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นอ้ายซ้ายสีเชียงไหม เฉลิมชัยโกนากันนี่ผ้าสิพร้อมดอกโคแซวพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย อย่าให้พบอันหารอย่าให้พ่านอันกาหรือสิ่งบ่สมใจ ให้ไปมาปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นแลนคำพอพระใสเพิ่นคอยอยู่หรือปู่ใหญ่เมืองบึงกาฬ ให้ดูแลลูกหลานบ่ให้พ่านสิ่งเลวลายเด้อพ่อเด้อเด้อปู่เด้อสาธุ
สหกรณ์ออมทรัพย์สาสุขหนองคาย มุ่งหมายเพื่อสาธารณสุข ช่วยออมช่วย
ยินดีต้อนรับสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัดด้วยความยินดียิ่ง สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัดเริ่มก่อตั้งและจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ด้วยทุนจดทะเบียน ห้าหมื่น บาทมีสมาชิกแรกเริ่ม สองร้อยสามสิบห้า คน ปัจจุบันเปิดดำเนินการให้บริการช่วยเหลือมวลสมาชิกเป็นปีที่ สี่สิบห้า ให้บริการสมาชิกชาวสาธารณสุขสองจังหวัดได้แก่จังหวัดหนองคายและจังหวัดบึงกาฬ สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัดได้มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนารูปแบบการบริหารตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพื่อทำให้สหกรณ์มีความเชื่อมั่นก้าวหน้ามั่นคงและยั่งยืนสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัดโดยการนำของนายสมพรเจือจันทึกและคณะกรรมการชุดที่ สี่สิบห้า และเจ้าหน้าที่สหกรณ์โดยมีนางกนกนันท์จงเทียมเท่าเป็นผู้จัดการ สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัดบริหารการเงินการสหกรณ์แบบมืออาชีพโดยยึดตามปรัชญาสหกรณ์เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีกินดีอยู่ดีมีสุขส่งเสริมการออมทรัพย์ของสมาชิกและการสร้างหนี้สินเท่าที่จำเป็นบนความระมัดระวัง
จะตั้งใจ
ผลการดำเนินงานณวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก มีทุนดำเนินงานทั้งสิ้น สี่พันหนึ่งล้านเจ็ดแสนสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทห้าสิบหกสตางค์ มีสมาชิกสหกรณ์ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ คน มีเงินรับฝากออมทรัพย์ สองพันสองร้อยห้าสิบแปดล้านหกแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบสองบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ มีทุนเรือนหุ้น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และมียอดกำไรสุทธิจำนวน เจ็ดสิบสองล้านสี่แสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ด้านการบริการ สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัด ได้จัดให้บริการแก่สมาชิกคือ เงินฝากออมทรัพย์ และเงินให้กู้แก่สมาชิก การให้บริการเงินรับฝากออมทรัพย์ โดยให้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากทุกวงเงิน สามจุดสองห้า บาทต่อปี เงินให้กู้แก่สมาชิกแบ่งได้ดังนี้ เงินกู้สามัญ วงเงินไม่เกิน สามล้านบาท อัตราดอกเบี้ย หกจุดเจ็ดห้า บาทต่อปี เงินกู้สามัญเพื่อการดำรงชีพ วงเงินไม่เกิน หนึ่งล้านแปดแสนบาท อัตราดอกเบี้ย หกจุดเจ็ดห้า บาทต่อปี เงินกู้พิเศษเพื่อการศึกษา อัตราดอกเบี้ย หกจุดสามห้า บาทต่อปี เงินกู้พิเศษเพื่อการลงทุนประกอบอาชีพ โดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน วงเงิน สองล้านหนึ่งบาทถึง สามล้านบาท อัตราดอกเบี้ย หกจุดสามห้า บาทต่อปี เงินกู้พิเศษเพื่อการเคหะสงเคราะห์ โดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน วงเงิน สามล้านหนึ่งบาทถึง ห้าล้านบาท อัตราดอกเบี้ย หกจุดสามห้า บาทต่อปี เงินกู้พิเศษฉุกเฉิน วงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท อัตราดอกเบี้ย หกจุดเจ็ดห้า บาทต่อปี เงินกู้สามัญสำหรับผู้ค้ำประกัน อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า บาทต่อปี ด้านสวัสดิการ สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัด ได้จัดสวัสดิการแก่สมาชิก โดยมีการมอบเงินกองทุนให้ดังนี้ กองทุนหนึ่ง จ่าย สามพันหนึ่งร้อย บาทต่อปี ปีต่อไปจ่ายเพิ่มหรือลดตามจำนวนสมาชิกที่เสียชีวิต ได้รับความคุ้มครอง ห้าแสน บาท สมาคมชาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคาย ให้ชำระเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทต่อปี ได้รับความคุ้มครอง หนึ่งแสน บาท หรือตามจำนวนสมาชิก กองทุนสวัสดิการบิดามารดา เมื่อบิดามารดาเสียชีวิต สมทบรายละ สองร้อย บาท ได้รับความคุ้มครองตามจำนวนสมาชิก ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน กว่าบาท การจัดหลักประกันชีวิตกลุ่ม ซึ่งสหกรณ์จ่ายเบี้ยประกันให้สมาชิกทุกคน คุ้มครองวงเงิน หกแสน บาท และสนับสนุนการเป็นสมาชิกของสสททล้านที่หนึ่ง คุ้มครองวงเงิน หนึ่งล้านบาท สมาชิกกสททล้านที่สอง วงเงิน หนึ่งล้านบาท และสมาชิกกสททล้านที่สามและมีการสนับสนุนการเป็นสมาชิก สสชสอ คุ้มครองวงเงิน หกแสน บาท นอกจากนั้น สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัด ยังมีการมอบทุนการศึกษาสำหรับบุตรสมาชิกทุกปี มอบเงินสวัสดิการแก่ผู้เกษียณอายุ และผู้ลาออกจากราชการทั้งสองจังหวัดได้สูงสุดถึงรายละ สองหมื่น บาท ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เกษียณอายุ เจ็ดสิบ กว่าคน สหกรณ์จ่ายให้ แปดแสน กว่าบาท ผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า มีการหยุดพักส่งหุ้นรายเดือนแก่สมาชิก มีการพัฒนาแอปพลิเคชัน เอ็น เค บี เค Connect บนมือถือใช้ได้ทั้งระบบ Android และ iOS สามารถตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลของสมาชิกได้ ทั้งการกู้เงินรับฝาก การค้ำประกัน ทุนเรือนหุ้น ตรวจสอบกองทุนและข้อมูลด้านอื่นๆของสมาชิกได้ มีการเปิดรับชำระค่าสมัครสมาชิก ค่าสมัครกองทุน เงินฝาก หรือซื้อหุ้นสหกรณ์ได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสและเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศ จากผลการเปรียบเทียบสภาวะทางการเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัด จากอดีตจนถึงปัจจุบันพบว่า มีแนวโน้มในการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นตามลำดับ ยังมีสภาพคล่องทางการเงิน ที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของมวลสมาชิกได้เป็นอย่างดี สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัด มีความภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมวลสมาชิก และพร้อมที่จะเป็นสถาบันทางการเงินที่เป็นที่พึ่งของมวลสมาชิกสืบไป ตามปรัชญาและอุดมการณ์ของสหกรณ์
ทีมงานเราพร้อมทำหน้าที่ ด้วยเทคโนโลยีเป็นผู้นำ ทุกบริการบริสุทธิ์ยุติธรรม